โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไปเป็นสายลับเหรอ เพื่อนแบบใดวะกูอยากรู้เนี่ย
นี่ว่าไงนะ
โดนตัวไหนมาหรอ
เดี๋ยวเซ็
เส้นไหนอะ
อ่ะต่อเลยเมื่อกี้ว่าไงนะ
นี่มันเพื่อนกันจริงเหรอวะ
เราเชื่อใจดิ้ง
อยู่แล้ววินต้องเชื่อใจได้อยู่แล้วเพราะวินไม่ได้ทำอะไรเลย
ถูก
ถูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
น่ารักจังพูดค้าขาด้วยแต่เขารู้หรือเปล่าว่าคนพูดค้าขาคือคนเจ้าชู้นะ
แต่วีไม่ได้เจ้าชู้สิคะ
ใช่เหรอคะ
ถ้าเจ้าชู้คงไม่มาหาดิ้งทุกวันนี้หรอก
อืม
ถ้าคนเจ้าชู้ต้องเป็นแบบมิเกลเนาะ
โอ้โห เพื่อน
ใช่ไหมวิน
ขอไปพูด
พูดเลย
ไม่เอา
เกลรับได้ทุกอย่าง ถ้าคนเจ้าชู้ต้องเป็นแบบมิเกล วินว่างั้นไหม
ดิ้งๆแบบ ว่างั้นนะ
อืม
ก็ว่างั้นนะ
เห็นไหมล่ะ เมื่อกี้วินจะพูดอะไรคะ
เปล่าไม่ได้พูดนะ
อ้าวก็เมื่อกี้วินว่าแต่
นี่ทำไมรถมันสตาร์ทเองอะ ผีหลอกปะเนี่ย
ขยันดัง ไปกับใครอ่ะ พี่หายไปไหนมา
แคท
ใช่เหรอ แล้วอยู่ตรงนี้นานยัง
ใช่ครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ครับเหมือนเน็ตมันหลุดแล้วมันตัด
หนูก็ว่าอยู่ทำไมไม่เจอ
เลยหลุด
ทำไมไม่เจอนะ
ทำไมนะ
พี่ชื่อจีจี้เหรอ ชื่อเหมือนผู้หญิงเลยค่ะ
ชื่อชื่อจีแต่คนอื่นชอบเรียกจีจี้ครับ
พีค่าขนมมา 20 บาท ดิ้งเพื่อนเยอะเกล แฟนเก่าเยอะ
อะไรไม่มี มั่ว
กูขับรถลงน้ำแล้วแชท แม่ง ไม่เอารถพี่เขา
พี่รถพังแล้วอ่ะ
มีกล่องซ่อมไหมผมมีอยู่
หนูไม่มี
ซ่อมก่อนไหม
<laughs> หนูว่ารถคันนี้เหมาะกับหนูมากเลย
ถูกถูกใช่ใช่มากับเรามา
แฟนเก่าหนู3 คนเอง
ทำไมชอบเหรอ
อะไรเนี่ย
พี่กลับมาเล่นนานหรือยังคะ
สักพักแล้วครับสักพักแหละ
ช้าพักหนึ่งเท่าไหร่
ก็ ก็ กลับมาเล่นนี่ได้ ประมาณเกือบเดือนแล้วครับ
เกือบเดือน
ใช่
แล้วตอนแรกคือมาเล่นแล้วก็ ไม่ได้เล่นต่อเหรอคะ
ใช่ครับ พักพักพักยาวเลย
ทำไมอ่ะ
พอดีมีปัญหาอะไรนิดหน่อยครับ
แล้วอันนี้ว่าแล้วเหรอคะ
ใช่ครับว่างแล้วว่างเคลียร์ปัญหาจากตรงโน้นเสร็จแล้วก็เลยกลับมาอยู่นี่ยาวเลย
ว้าว
กลับมาก็เจอ น้องเก่งหลุด
พี่อย่าพูดอย่างนี้ไม่เอา
อ่าโอเคครับโอเคไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วอู้ ของส้มเมียนเดียว ทำร้ายกันได้ลง เราต่อยยังไม่โดนเลย
เออ
ต่อยยังไม่โดนเลยอะ
โดนไหมล่ะ โดนไหมโดนไหมโดนไหม
เออ โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
โดนไหม
ยอมแล้วครับยอมแล้ว ขาอ่อน
ยังอีกนะบอกยอม
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
ต่อยอยู่เลย
เมื่อกี้ไม่ได้ต่อยเมื่อกี้แค่ถีบ
เอางี้
ว่ามา
ในสตาร์ทาวน์เนี่ยพี่ชอบตรงไหนมากที่สุด แต่พี่พาหนูไปสิ
ได้ครับได้ได้
อย่าบอกนะ ว่า
อะไร
แลนด์มาร์ค
ไม่ใช่
ชอบตรงไหนมากที่สุด ไหน ขอดูหน่อย
ชอบตรงไหนเหรอ นึกก่อน ตรงนี้ละมั้ง
ตรงไหนไหนดูสิ ตรงนั้นเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
เอยอันเป็นนักก็สวยอ่ะชอบดูอยู่ตรงนั้นครับ
นึกว่าชอบตรงนี้
ลงมาครับลงมาลงมา
ฮะ
ลงมาลงมา
ลงทำไม
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เอาให้หนูลงทำไม หนูจะให้พี่พาไปไง
อ๋อโอเคโอเค
คืออะไรให้หนูลงไปทำไมให้พี่กระทืบหนูเหรอหรืออะไร
มาเอาครับ
ฮะ ไหนพาไปสิ
มาของซ่อมไม่มีรถมันคุมยาก
เราไม่ซื้ออ่ะ
ขับอย่างนี้แหละ
แล้วก็บ่น
ไม่บ่นแล้วครับ
เอ้า พี
เอ้า
่ คลิปหายแล้วทีนี้
สลับสลับสลับ แต่พอรถมันไม่สมประกอบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกทีเลย
รถไม่สมประกอบหรือคนขับไม่สมประกอบ
คนขับเต็มครับ
นึกว่าขาด หรือว่าเกิน
ไม่เกิน
พี่ชอบเวทีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นป้ายตรงนั้นไหมชอบป้ายตรงนั้นอะ
เกล อยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ พาไปสิ
มิเกลมัวอยู่ไหนเนี่ย
ได้ครับได้
ว่าไงคะหนูอยู่ในป่า
อยู่ไหนอยู่กับใครทำอะไรอยู่
หนูมาหาเห็ดในป่าแถวป่าเนี่ย
หาไปทำไมเห็ด
หนูอยากกินเห็ดเพาะ เห็ดเม็ดอ่ะหนูอยากกินเห็ดเม็ด ก็เลยต้องเข้าป่ามาหาเนี่ย
แหมคำตอบแบบนี้คงไม่พ้นอยู่กับ
พี่อยากเจอหนูเหรอหรืออะไร
ไม่มีอะไรเกลถามเฉย
น้องเกลไปหาได้เสมอค่ะ
ๆไม่เป็นไรเกลอยู่กับแฟนไปเถอะ
ไม่มี อุ้ยมีคนมาด้วยอ่ะ
มันเป็นที่รับตาคนละมั้งมันสวยครับวิวมันสวย เคยพาใครมาเลยนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ไม่เคยพาใครมาเลย
อ้าวตรงไม่ใช่ตรงป้ายตรงนี้เหรอคะข้างในนี้เหรอ
ในนี้มันเข้าได้เหรอเคยเข้า
เข้าได้เข้าทางประตู ทางประตูมันอยู่ข้างหน้า หนูก็ไม่เคยมาเลยค่ะ มีแต่มาเล่นลูปตอนต่างประเทศค่ะแถวเนี่ย แต่ไม่เคยมากับใครเลยนะคะ
อืม ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยเหรอที่มากับคนอื่น
อืม
อืม แล้วแบบอยากพาใครมาไหมครับในอนาคต
ก็อยากอยู่ค่ะ
อยากครับใครอะครับ
ไม่รู้ค่ะยังหาไม่ได้เลย
อืมหาไม่ได้หมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงอะไรครับที่หาไม่ได้
ก็ยังหาไม่ได้ไงคะไม่รู้จะพาใครมาดี
อืม
เอาพี่ไม่จอละเข้าไปแล้วไม่จอละ
อ้าวเหรอ
แชทหยุดช็อตดี เป็นงานหน่อย
แบบ
พี่มาซ่อมไฟเหรอตรงเนี้ย
ไม่ ว่าไม่ที่นี่ไม่น่ามีป่ะ ที่นี่ไม่น่ามีป่ะ
เราก็เห็นพี่ชอบที่นี่ พี่ชอบที่นี่จริงเหรอ
ก็
หรือชอบตรงนู่น
ไม่เลยสิ
ชอบตรงนี้เหรอคะ
ตรงไหนครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบตรงนี้อ่ะ
ถ้าเราชอบ อืม อันเป็นความทรงจำเก่าๆหลายๆเรื่องครับ
ความทรงจำเก่าๆเหรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ตรงนี้อะนะเนี่ยที่หนูยืนนี่นะ
ใช่ กับแก๊งนะครับ
จบแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่
แก๊งอะไรอ่ะ
แก๊งแก๊งอะไรดีเนาะ
กับแก๊งเหรอคะไม่ใช่กับ แฟนเก่าอะไรอย่างนี้
ไม่มีครับไม่เคยพาใครมาเลยนะครับตรงเนี้ย ก็เคยโดนอุ้มเอ๋ยอยู่ตรงเนี้ยครับ
อุ้มเหมอ
ใช่ครับเคยเอ๋ยอยู่ตรงนี้
เออ พี่โดนอุ้มเหมอได้เหรอ
ใช่เราเคยไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่ใช่หรอ
มีแต่อุ้มเขาเอ้ยไม่ใช่
อืมโหดโอ้ยโหดนะนี่เรา
หยอกเล่น
แล้วเราครับชอบตรงไหน
นี่
ครับผมไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าเราชอบตรงไหน
เจ้าตรงนี้ เนี่ย เอ้า
เราเราชอบตรงนี้เหรอครับ สีอะไรอะสีที่เราสีอะไรที่เราชอบอะ
สีชมพู หนูชอบสีชมพู พี่ชอบสีอะไรคะ
อืมผมเหรอผม เนี่ยชอบสีเนี้ย
สีไหน
สีดำครับชอบสีดำ
สีดำ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ ก็เลยชี้มาที่เสื้อเดว
ใช
โอ่เค เดี๋ยวชอบสีชมพู
แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากกว่าสีดำอีกไหมครับ
หือ
แต่รู้ไหมว่าคืออะไร
อะไรอ่ะ
คือนี่ไงครับคือนี่
ฮะ หมากับแมวแหละ
อืม
ใช่ไหม
ใช่หมากับแมวมันน่ารัก ไหมเนี่ยตัวเนี้ยน่ารักเนี่ย
ชอบหมากับชอบแมว
อืมชอบแมวครับ
ชอบแมวเหรอ
ใช่ครับ
หมาล่ะ
หมาก็ชอบครับ
หนูล่ะ
หนูก็ชอบครับ ชอบแล้วก็ชอบนี้นะครับเนี่ย ชอบเราอะ อยู่ไหมครับ อืม
นี่ไปไหนอะพูดแล้วหนีทำไม
อ๋อ ไม่ไป ดูวิวดูวิวครับเมื่อกี้ไปดูวิวมา
พูดแล้วก็หนี
เอ้ยเราพาผมไปดูหน่อยได้ไหมว่าเราชอบตรงไหนของที่สตาร์ท
นี่ไงบอกอยู่ว่าชอบตรงนี้เนี่ย
ชอบชอบมากไหมครับ
ชอบค่ะ ไม่รู้ว่ามากไหมแต่ชอบค่ะ
ผมไม่เหมือนครับชอบชอบตรงเนี้ยมากเลย
ยังล้อหนูอยู่เลย
น้องเก่งหลุด
เนี่ย
น่ารักออก
หนูรู้แล้วเพราะกางเกงหนูใช่ไหมล่ะ
เพราะกางเกงหนูทำไมอะ
พี่ก็เลยสนใจ ถ้าวันนั้นหนูไม่ใส่กางเกงหลุดตูดพี่ก็คงไม่สนใจหนูหรอกใช่ไหม
ไม่ครับก็มองเราอยู่แล้วไงมองเราก็เลยเอ้ยเห็นด้วยก็เลยแบบฉายาใหม่น้องเก่งหลุด น่ารักออกน้องเก่งหลุด แล้วใส่แหวกแนวกับเขาได้วยนะประเด็น
หนูใส่ตามเพื่อนเพื่อนหนูก็ใส่
เพื่อนเราเพื่อนมันบังไงแต่เราเห็นเก่งหลุดเลยอะ แบบพร้อมเป็นวัยรุ่นอเมริกาแล้วว่าเกล
พี่อายุเท่าไหร่น่ะ
ให้ทายครับให้ทาย เราอายุเท่าไหร่
18
อันนั้นก็
38
โอ้โหอันนั้นก็แก่เกินครับแก่เกิน
48นะ
โอ้อันนั้นแก่ไปครับแก่ไป
58
25ครับ
ใช่หรือเปล่าดูดุปะเนี่ย
อืม
ดูดุหรือเปล่า
ไม่ได้โกหกเราอะอายุเท่าไหร่
ดูดุหรือเปล่าไหนเอามาดูดิ
ไม่ให้มาดูครับไม่ให้ดูอะ
เอาต้องให้ดูนะ โดโดกเนี่ย
อ่ะเราให้ดูก่อน เนี่ยเราให้ดูก่อน
ชื่อก็โดโดกแน่ๆเลย
ไม่ได้ดูถูก
เอามาดูเดี๋ยวนี้อ่ะน่ะถ้าไม่โดโดกอ่ะ
อ่ะเรามาดูก่อนเรามาดูก่อน
ไม่
เรามาดู อ่ะให้ทายว่าอายุเท่าไหร่ให้ทายครับ
38ไง
อันนั้นแก่ไปแก่ไปครับ
นั้น39อ่ะ
อันนั้นแก่อันนั้นแก่เกินแก่เกิน
40
ไม่รู้จะพูดไงแล้ว
เอ้า
อายุ23ยังเด็กอยู่เลยผมยังเด็กอยู่เลยเด็กอบ
เด็กอะไรนะอ๋อ
เด็ก บอแบะครับเด็กบอแบะไม่ใช่เด็กออ แล้วเราอะครับเกี่ยวอายุเท่าไหร่ครับ
หนูอายุ15
เอาฮะ50
15
115
หนูอายุ15หนูยังเด็กอยู่เลยค่ะ
25ใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยินชิบห้า
15
อ๋อ15
หนูยังเด็กอยู่เลย หนูยังเป็นเด็กอยู่ ชอบเด็กไหมคะ
ชอบครับแล้วเราอะชอบคนแก่ไหมครับ นี่คือหนีไม่ตอบป่ะครับนี่
คิดอยู่
คิดอยู่
ขอคิดสัก2 ปี
อืมงั้น2 ปีค่อยมาให้คำตอบแล้วกันครับ
อยู่ถึงหรือเปล่าอ่ะดีกว่า
อยู่ถึงครับเราอยู่ถึงหรือเปล่า
พี่นั่นแหละ ไม่ใช่หนู
แค่ อยู่ผมอยู่ถึงครับถ้าไม่ตายก่อนนะ
น่าจะตายก่อนด้วยไม่ใช่
น่าจะโดนคนแถวเนี้ยฆ่าเลยครับ
หนูจะฆ่าพี่ทำไม ฮะ
ไม่รู้สิ
พี่ทำตัวไม่ดีเหรอ
ไม่ทำตัวดี
แล้วหนูจะต้องฆ่าพี่ด้วยเหรองั้นน่ะ
ไม่เราอาจจะดุก็ได้แบบว่า แบบ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาใช่
แบบบีบคอ กระโดดบีบคอกระทืบ
เนี่ยเรา ใช่ นี่ไงเราใส่ปลอกคอหมาอยู่ไม่ใช่เหรอ
หนูไม่โหดขนาดนั้นหนูเป็นเด็กน่ารักใสๆตาดำๆตัวเล็ก
อ๋อมา <laughs> อื ม มีแต่คนรักถูกไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเราจะหลบ
ไหนอ่ะมาดูก่อนพี่โดดกหนูแน่เลยเอามา
อะไร
มาดูเร็วๆอย่าดื้อ
ได้ครับได้ได้ได้
พอทีนี้ยอมง่ายจังอะ
น่ารักไหมน่ารักไหมเดี๋ยวให้ดู
น่ารักอะไรยังไม่เห็นอะไรเลยสักนิดหนึ่งจะดูเนี่ยว่าชื่ออะไรน่ะโดหลกหรือเปล่า
นี่ไง น่ารักไหมครับ
ไหน
ให้ดูเลยครับ
เฮ้ยนามสกุลเหมือนลูกหนูเลย
ลูกเราคือใครอะ
มูมิง
หืมใครนะ
มูมินค่ะ
โมมินผู้ชายเหรอ
ใช่
อืม
มูมินลูน
ลูนอ๋อ
มีมูมีมีลูน
แล้วลูกเราไปไหนอะ
แล้วก็ ฮะ
ลูกเราไปไหน
มี5 คนน่ะ ไม่อยู่สักคนหนึ่งแล้ว
ไหนลูกเราชื่ออะไร อายุ15มีลูกแล้ว
ลูกบุญทัน
อ๋อรับมาเลี้ยงลูกอายุเท่าไหร่กันบ้างนี่
ลูกอายุ14 16 17 18 19แม่อายุ15พี่ชื่อจีซุก
จีจี้ชื่อจีจี้ไม่ใช่จีซู
จีซุดเนี่ย มันอ่านว่าจีซุกจีสัตว์
ฮะ ไม่ใช่ละ
<laughs> เนี่ย SUS สัตว์
อืม
จีสัตว์
นี่อยากตายใช่ไหมครับนี่
จีสัตว์ รถล้มนะไปขึ้นรถเร็ว จีสัตว์ อ้า
ดื้อเหรอ
พี่มีอาวุธอะไรมั่งเนี่ย
ปากปากหลามครับเพิ่งกลับมา เพิ่งกลับมาไงมีแค่ปากหลาม
มีปากหลามอันนึงอะนะ
ใช่ครับเพิ่งกลับมาเอง ก็บอกอยู่ เดี๋ยวมีคนขึ้นไว้ให้ ที่ ลูกหลาน
ลูกหลานเหรอ
ใช่ครับเลดโหลน เลดโหลนขึ้นให้ อ้าวดื้อจังอะ
ไม่ดื้อไม่ใช่เลว
ดื้ออย่างเงี้ยแหละครับน่ารักแล้ว
พี่มีลูกกี่คน
มีแต่ ไม่มีลูกครับมีแต่หลาน
ไม่มีลูกแต่มีหลานลูกของเพื่อนเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีกี่คน
มี สองคนเองครับ
อืม ร้านมาอีกแล้ว
ไปร้านไหม ทันนะตอนนี้
พี่ให้หนูไปร้านไหน
พี่เกมมาร้านหญิงเลยจ้า